ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ไว้ เออถ่ายไว้
นี่คนแปลกหน้าหรือคนหน้าแปลกวะเนี่ย
ทั้งสองอย่างแหละไม่ค่อยคล้ายเราเท่าไหร่
เฮ้ยจอนนี่
ตัวแรกมันเร็วเก๋
เห็นไม่ชอบที่หน้าแกเลยว่ะเย้
สามสี่อ่ะ
ใจเย็นรอนหน้าไม่ต้องหาตีนแต่เช้าหรอกเขาแนะนำตัวฉันชื่อเอ็กบอลมาจากเกมบิลเลียดตาดีก็แทงได้ตาร้ายก็แทงเสีย มีอะไรให้ช่วยไหมสหายจากดินแดนลึกลับตะวันออก ฮะ อ้าว โอ้โอ อืม ฉันน่ะไม่ได้มาที่นี่ตั้งแต่สไมลี่มองเท่ง ต้องรออีกสามวันนะเสื้อนายถึงจะซักรีดเสร็จอืมหนักจริงนะตัวแค่เนี้ยอืม ไม่ไหวไหว
ฟิล์มร้อน
สำหรับคนทำงานซักรีดทั้งวันน่ะเขาน่ะชอบจั่วสาวๆสงสัยเห็นสาวๆเป็นไพ่มันเดี๋ยวจั่วเดี๋ยวจั่วมั่วทั้งวันแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้านะ ช่วงนี้ขาสั้นเดินไม่ค่อยทันชาวบ้านเขาเลย
เดี๋ยวพอแล้วกดออกกดออกบันทึกบันทึกไว้ด้วยนะ